ชาวเน็ตตอบคำถามฟิลิปปินส์หรือไทยที่ไหนดีกว่าสำหรับปลายทางการท่องเที่ยวสวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันกับ ES-NEWs เช่นเคยนะครับ อี พี นี้เราก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ โดยวันนี้จะเป็นคอมเมนต์ชาวเน็ตเข้ามาตอบคำถาม หลังจากมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับฟิลิปปินส์หรือไทยที่ไหนดีกว่าสำหรับปลายทางการท่องเที่ยว เขาอธิบายว่าการที่จะให้เลือกระหว่างฟิลิปปินส์หรือไทยที่จะเดินทางไปที่นั่นเป็นเรื่องที่ท้าทายมากอะไรคือความแตกต่างที่ไหนจะดีกว่าสำหรับการพักผ่อนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งสองประเทศเป็นสถานที่ที่น่าทึ่งสำหรับการท่องเที่ยวหรือใช้เวลาช่วงวันหยุดของคุณในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ทั้งสองประเทศยังมีความสวยงามและมีเสน่ห์ในตัวเองอีกด้วย การให้คำตอบที่ถูกต้องแก่คุณว่าจะเดินทางไปฟิลิปปินส์หรือไทยนั้นค่อนข้างเป็นไปไม่ได้สำหรับเรา ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำคือเปรียบเทียบสิ่งเหล่านั้นกับสิ่งต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะเดินทางไปที่ใดประเทศไทยหรือฟิลิปปินส์ครับ หลังจากชาวเน็ตได้รับชมคลิปวิดีโอเปรียบเทียบดังกล่าวนี้แล้ว พวกเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายแง่มุมเลยครับ แต่จะเป็นชาวฟิลิปปินส์ซะส่วนใหญ่ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ชาวเน็ตท่านแรกได้ตอบคำถามไว้ยาวเลยนะครับ เขากล่าวว่าสำหรับฉันมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังมองหา นี่เป็นวิดีโอเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยม ฉันคิดว่านักท่องเที่ยวชาวตะวันตกจำนวนมากจะไปและชอบจุดหมายปลายทางเช่นประเทศไทยและบาหลี เพราะวัฒนธรรม วัดที่สวยงาม ทั้งฮินดูและพุทธ วัฒนธรรมเอเชียที่ชัดเจนมากในแง่นั้น ฟิลิปปินส์มีโบสถ์เก่าแก่มากกว่า เนื่องจากประวัติศาสตร์ของสเปน ดังนั้นจึงสามารถพูดได้ว่าประเทศหนึ่งที่มีความแปลกใหม่มากกว่าที่อื่นๆ ที่ฉันเดาและนั่นคือสิ่งที่นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกจำนวนมากต้องการเห็นในฟิลิปปินส์ ดังนั้นจึงไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนสำหรับฟิลิปปินส์และไทย นอกจากนี้การเดินผ่านตลาดกลางคืนและกินบะหมี่ร้อนๆที่ปรุงสดใหม่ก็มีเสน่ห์เช่นกัน ในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินอาหารฟิลิปปินส์มากนัก ซึ่งเป็นเรื่องน่าละอาย ความสะดวกของนักท่องเที่ยวโดยเฉลี่ยคือ ชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่มีความเข้าใจในภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐาน อย่างน้อยและสิ่งนี้ช่วยได้จริงๆ นอกจากนี้ผู้คนก็ช่วยเหลือดีมาก เป็นกันเอง ซึ่งมักจะเป็นข้อดีเสมอสำหรับฉัน ฉันแอบเข้าไปในฟิลิปปินส์เหมือนเป็นบ้านของฉัน ฉันรู้สึกปลอดภัยกว่าที่ฉันทำในประเทศตนเอง แต่ในประเทศไทยฉันรู้สึกว่าฉันมีดินแดนมากมายให้ค้นหาความสมดุล ถ้าคุณชอบชายหาดและธรรมชาติให้เลือกฟิลิปปินส์ แต่ถ้าต้องการสัมผัสวัฒนธรรมและอาหารต้องไปประเทศไทย ส่วนท่านต่อมาเขาอธิบายว่า ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ ฉันรักทั้งสองประเทศ แต่ฉันชอบอาหารไทย อาหารของเรายอดเยี่ยม แต่อาหารไทยก็อร่อยมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันแค่รักประเทศไทย อาหาร ผู้คน วัฒนธรรม ฉันมีเที่ยวบินในเดือนพฤษภาคมไปกระบี่ แต่ยกเลิก ขอให้ปลอดภัย ทักทายจากแอฟริกาใต้ คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า รักทั้งคู่ ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบสำหรับอาหารไทยและชีวิตกลางคืน ในขณะที่ก็ไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบกับฟิลิปปินส์เมื่อพูดถึงความเป็นมิตรและธรรมชาติที่สวยงามระดับโลก คอมเมนต์ต่อมา แน่นอนว่าประเทศไทยน่าสนใจกว่า ชาวเน็ตท่านถัดมาได้กล่าวว่า ฉันเลือกฟิลิปปินส์เพราะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน และผู้คนก็เป็นมิตรมาก ส่วนท่านต่อมาเขาได้อธิบายว่า ฉันเลือกฟิลิปปินส์เพราะพวกเขาพูดภาษาอังกฤษเป็นกันเอง มีอัธยาศัยดี รักบาสเกตบอล ชายหาด และอื่นๆ คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า งั้นคุณก็อย่าไปญี่ปุ่นนะ พวกเขาไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดี ส่วนท่านต่อมาได้มีมุมมองว่า เคยไปกรุงเทพครั้งหนึ่งและฟิลิปปินส์สองครั้ง ฉันชอบกรุงเทพเพราะราคาโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดและรองเท้า ราคาถูกสำหรับฉัน และวัดวาอารามที่สวยงาม ฟิลิปปินส์ฉันชอบอาหาร แน่นอนโบสถ์ภูเขาไฟตาอัน และทุกอย่างราคาถูกที่นั่น ทั้งสองมีความคล้ายคลึงกันในการหลอกลวง และฉันก็เกลียดสิ่งนั้น แต่พวกคุณต้องไปที่นั่นและสัมผัสด้วยตัวคุณเอง ส่วนท่านต่อมาก็อธิบายว่าประเทศไทยต้องการเดินทางไปฟิลิปปินส์เพื่อชายหาดและอาหารอร่อย ส่วนชาวฟิลิปปินส์ต้องการเดินทางไปที่ประเทศไทยเพราะนักแสดงไอดอลของพวกเขา และฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น รักทั้งสองประเทศและเพื่อนบ้านของฉันในเอเชีย คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยากกินอาหารไทยแล้วไปพักผ่อนที่ชายหาดที่ฟิลิปปินส์ ส่วนท่านต่อมาได้กล่าวว่า ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์โตในอเมริกาและอาศัยอยู่ที่พัทยาสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะชี้ให้เห็นคือ คนทั้งสองประเทศส่วนใหญ่มีผิวซีด รวมถึงฟิลิปปินส์ด้วย ฉันรักฟิลิปปินส์ ในวงเล็บฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ แต่ฉันตกหลุมรักประเทศไทย การสื่อสารนั้นอาจยากขึ้นเพราะอุปสรรคทางภาษาในประเทศไทย แต่วัฒนธรรมก็เกือบจะเหมือนกันในความคิดของฉัน คนไทยเป็นมิตร คอมเมนต์ต่อมาสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับประเทศไทยคืออาหารของพวกเขา นั่นคือผัดไทยแสนอร่อย มะม่วงสีเขียว และข้าวเหนียวมะม่วงหวาน ฉันยังรักวัฒนธรรมของพวกเขา เกาะพีพีเป็นเกาะที่ดีที่สุด ผู้คนก็เป็นมิตรเช่นกัน และฉันชอบที่จะกลับไปที่ประเทศไทย ส่วนท่านต่อมาได้อธิบายว่า ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับ ฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทย เมื่อวิกฤตนี้หมดไป เวลาที่ดีที่สุดที่จะไปที่นั่นคือเมื่อไหร่ ฉันชอบอาหารและดูสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจ พวกคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอุปสรรคทางภาษาในฟิลิปปินส์ ที่นี่พวกเขารู้วิธีพูดภาษาอังกฤษได้ดี ทั้งขั้นพื้นฐานและคล่อง อะไรก็ได้ที่จะช่วยให้คุณไปถึงจุดหมายได้ พวกคุณควรไปโบราไก หนึ่งในชายหาดที่ฉันชอบที่สุดในโลก ฉันแน่ใจว่าคุณจะสนุกกับมัน คอมเมนต์ต่อมา ฉันรักประเทศไทย ทั้งสองประเทศยอดเยี่ยมมาก สวัสดีจากฟิลิปปินส์ ส่วนท่านต่อมาได้อธิบายว่า ประเทศไทยดีกว่า เพราะใช่คุณเปลี่ยนใจฉันไม่ได้ ส่วนท่านต่อมาได้กล่าวว่า สำหรับฉันฟิลิปปินส์สนุกกว่าประเทศไทย แต่ฉันก็รักประเทศไทยด้วย แต่ฟิลิปปินส์ดีที่สุด ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาอธิบายว่า ทุกวันนี้ฟิลิปปินส์ถูกประเทศไทยแซงหน้า และในสายตาของฉัน ประเทศไทยไม่ได้มีน้ำตกที่สวยงามเท่าฟิลิปปินส์ แต่ฉันจะบอกว่าฉันรักประเทศไทย และเคยไปฟิลิปปินส์เพียงหนึ่งครั้ง และตอนนี้ก็คิดถึงประเทศไทยเล็กน้อย ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเน็ต ตอบคำถามเกี่ยวกับฟิลิปปินส์หรือไทยที่ไหนดีกว่าสำหรับปลายทางการท่องเที่ยว ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับตอนนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ